สวัสดีครับท่านผู้ชมเป็นที่ทราบกันดีครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวสารกลาโหมต่างประเทศครับว่า ขณะนี้รัสเซียพยายามที่จะปกป้องยึดดินแดนไครเมียที่ถูกยึดครองอย่างผิดกฎหมายกันสุดฤทธิ์ ซึ่งรัสเซียได้ติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ดีที่สุดทันสมัยที่สุดของพวกเขาอย่างระบบ เอส ห้าร้อย ที่รัสเซียเคลมเอาไว้ครับว่า สามารถสกัดขีปนาวุธได้จากพิสัยมากกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร แต่ทว่า ระบบดังกล่าวกลับถูกท้าทายด้วยขีปนาวุธแบบ ATACMS ยิงจากเครื่องยิงจรวด เอ็ม หนึ่งสี่สอง เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเมื่อยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หรือกว่า สี่สิบสี่ ปีที่แล้วของสหรัฐอเมริกา ซึ่งการโจมตีครั้งแรกหลังการติดตั้งระบบ เอส ห้าร้อย ของรัสเซียคือเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนฝ่ายรัสเซียยืนยันครับว่า ยูเครนได้ใช้ระบบ ATACMS ติดตั้งหัวรบแบบคลัสเตอร์ โจมตีเมืองเซวาสโตโพล ซึ่งการโจมตีดังกล่าวฝ่ายรัสเซียระบุครับว่า มีผู้เสียชีวิต สี่ ราย รวมถึงเด็ก สอง ราย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ราย โดย ยี่สิบเจ็ด รายเป็นเด็ก ผู้ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบสอง รายบาดเจ็บสาหัส และถูกส่งตัวไปยังมอสโก รวมถึงเด็ก สิบสอง ราย ก็อาการสาหัสเช่นกัน ซึ่งการโจมตีด้วยอาวุธดังกล่าวฝ่ายรัสเซียได้ส่งผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธ มาถอดการทำงานของขีปนาวุธดังกล่าว ซึ่งหลักๆ ขีปนาวุธของสหรัฐอเมริกา มันชี้เป้าด้วยระบบ จี พี เอส และมีระบบไจโรในการรักษาสมดุลหรือ balance ในการบิน ขีปนาวุธ ATACMS มีให้เลือกใช้หลายแบบคือรุ่นบล็อก I มีพิสัย หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร ติดตั้งหัวรบแบบคลัสเตอร์ ส่วนในรุ่นบล็อก ไอ เอ และรุ่นบล็อก ไอ เอ Unitary ติดหัวรบระเบิดแรงสูงครั้งเดียว เพื่อโจมตีเป้าหมายที่มีความแข็งแกร่ง หรือมีมูลค่าสูงอย่างแม่นยำ มันมีพิสัย สามร้อย กิโลเมตร และเมื่อนำแผนที่ออกมากางและวัดระยะดู แอดมินมองเห็นครับว่า ยูเครนจะใช้พื้นที่ใดที่ตนยึดครอง สามารถยิงขีปนาวุธติดหัวรบคลัสเตอร์ บินไปถึงเมืองเซวาสโตโพล นอกจากจะใช้หัวรบแบบบล็อก ไอ เอ ซึ่งเป็นหัวรบแบบเดี่ยว พิสัย สามร้อย กิโลเมตร ที่สามารถยิงจากบริเวณฝั่งขวาของแม่น้ำดินโปได้ อย่างไรก็ตามดูเหมือนครับว่าการใช้ขีปนาวุธ ATACMS จะมีความถี่เพิ่มขึ้น โดยเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม มีรายงานการใช้ขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศบริเวณสะพานเคิร์ช รวมถึงการโจมตีคลังอาวุธของกองทัพในหมู่บ้านปลอสคอย และในช่วงเย็นวันเดียวกัน มีรายงานการโจมตีค่ายทหารในเมืองเซวาสโตโพล อีกทั้งยังมีการโจมตีจนเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ขึ้น บนชายฝั่งซ้ายของแม่น้ำดินิโปร โดยมีรูปถ่ายยืนยันการโจมตีดังกล่าวทุกเหตุการณ์ ซึ่งจากท่าทีดังกล่าว แอดมินมองครับว่า มันน่าจะเป็นการกรุยทางไปสู่การรุกครั้งใหญ่ของยูเครน สู่ไครเมียครั้งใหม่โดยมันสอดคล้องครับ กับคำกล่าวของหน่วยข่าวกรองทางทหาร เอช ยู อาร์ ของยูเครนได้กล่าวเมื่อเดือนเมษายนครับว่า ยูเครนมีแผนที่จะโจมตีเคิร์ดภายในครึ่งปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา และคาดว่ามันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ